List E Q L ประกาศใหม่ฉบับเต็ม สาย Management Education และ Leadership สามารถขอวีซ่า สี่แปดห้า ได้ยาวถึง ห้า ปี ล่าสุดที่ผ่านมา Immigration ได้ประกาศ List E Q L โดยระบุคอร์สและสถาบันที่สามารถขอวีซ่า สี่แปดห้า ได้ถึง สี่ ปีสำหรับปริญญาตรีและ ห้า ปีสำหรับปริญญาโท โดยประกาศนี้ได้มีสาย Management Education Leadership เข้ามาอยู่ใน list นี้ด้วย เช่น Bachelor of Business Management Bachelor of Education Secondary ของ University of Queensland Bachelor of Project Management ของ U S I D Master of Project Management ของ University of South Australia และ Master of Educational Leadership ของ U N S W และ Monash ส่วนสาขา ไอ ที สายสุขภาพ และวิศวะก็ยังคงอยู่ใน list E Q L นี้อยู่ เช่น Master of Engineering Master of I T และ Master of Nursing แต่ไม่ใช่ว่าทุกมหาลัยจะสามารถขอ สี่แปดห้า แบบนานถึง ห้า ปีได้ เราจะต้องจบคอร์สของมหาลัยที่ระบุใน list E Q L นี้เท่านั้น ถึงจะสามารถขอวีซ่า สี่แปดห้า ที่เพิ่มระยะ